วันนี้เราจะมาสุ่ม สามพัน รูบี้นะครับ ที่ก่อนจะอัดผมสุ่มไป สองร้อย แล้ว เกลือเลยครับ มาเรามาสุ่มกันเลยครับ ผมจะเน้นธาตุแสงนะครับ เพราะอยากอยากได้มาก เพราะว่าอาจจะมีตัวธาตุแสงที่ damage ตึงๆมาก็ได้ครับ กดไปเลย ขอหน่อยได้ไหมเพื่อน หืม ห้าดาว หกดาว ห้าดาว หกดาวเต็มเลย นี่แหละเกม LINE Rangers ต้องเกลือไว้ก่อน ไปรอบต่อไปมาครับ ขอหน่อยเถอะเพื่อน ออกหน่อยเพื่อน ออกหน่อย ออกหน่อยเพื่อน ออกจริงครับเกมคอลโบ แต่เป็นหกดาว ผมนี่จะหลุดเลย เซิร์ฟหน่วงมากเลยครับ มันโหลดนานกว่าปกติเยอะเลยครับ ขอหน่อยดิ แปดดาว เจ็ดดาว แปดดาว โอ้ย ไม่มาเลย มีจำกัดนะเกมเพชรอะ ออกหน่อยเพื่อน โอ้โห อันเดิม หกดาว โอ้โห ดูเจ็ดดาวมันมา ทุเรศมาก ทุเรศมากครับเพื่อนๆดู มันเอาเกียร์ที่ไม่ได้ใช้มา โคตร โคตรสวยเลยเพื่อน โคตรสวยเลยเพื่อน อันสองไม่โผล่สักชิ้นเพื่อน เกินไปเปล่า เกินไปเปล่าเนี่ย โอ้โห โอ้ย เกินไปเปล่า ขอเปลี่ยนตู้สักแป๊บ นะครับ เกลือมาก ตู้ล่างไม่ได้เลยครับ ไม่ต่างกันเลยครับ ไปตู้เดิมดีกว่าเพื่อนๆ ผมจะไม่ได้สักชิ้นเลยเหรอ เกียร์เกียร์ธาตุอะเพื่อน โอ้โห เกลือมาก เฮ้ย ไม่ได้นี่ร้องนะ ไม่ได้นี่ร้องนะ ไม่ได้สักชิ้นร้องนะเฮ้ย เกินหรือเปล่า วงการเกม โอ้โห เกิน สองพันบี้ผมไม่ได้สักชิ้นเลย เพื่อนดูดิ เฮ้ย ออกแล้ว ออกแล้ว สวยครับเพื่อน อย่างนี้สวยเลย ค่อยคุยกันได้หน่อยอย่างเงี้ย ค่อยคุยกันได้หน่อยครับอย่างเงี้ย ค่อยคุยกันได้หน่อย อืม อยากได้อยู่เนาะ เลือกประตูทีกว่าเพื่อนๆ นี่เป็นธาตุไฟ ทีมผมก็ไม่อัดเอาตู้ล่างต่อแล้วกัน อยากอยากได้ปืน โอ้ย เซิร์ฟหน่วงมากเลยเพื่อนๆ ไม่รู้เขาจะแก้ตอนไหนเกม อือหือ ดูแล้วมันให้ผมเดียวใช่มั้งเนี่ยเพื่อน โดนแน่นอนไม่ออกเลยครับเพื่อน ออกหน่อยเถอะโดนแน่นอนนะ ขอสักชิ้นมา สักชิ้นเพื่อนเร็ว เร็ว สักชิ้น เร็ว อ่า ผมหมดแล้ว ดู ผมแน่ เรียบร้อย ตามระเบียบไปดิ ตกขาวเพื่อนๆ มา ลุ้นการันตีกันดีกว่าเพื่อนๆ เรามาลุ้นการันตีกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ย ถือว่าดีเพื่อนๆ ถึงอยากจะได้โดนแน่นอนก็เถอะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ